เมื่อเราตัดสินใจที่จะสร้างบ้านใหม่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปขอคำปรึกษาจากสถาปนิก นักออกแบบหรือผู้รับเหมาแล้ว ข้อมูลที่เราควรจะเตรียมให้พร้อมมี 3 ข้อดังนี้ครับ ข้อ1นะครับลักษณะของแบบแปลนและพื้นที่โดยรอบ การให้รายละเอียดเรื่องพื้นที่นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆ แก่สถาปนิก สถาปนิกจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการออกแบบวางผังพื้นที่บริเวณนะครับให้ได้เหมาะสมและลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ข้อ 2 ความต้องการนะครับ เพื่อให้ได้แบบที่ตอบโจทย์ความต้องการมากที่สุดนะครับ เจ้าของบ้านก็ควรจะเตรียมข้อมูลต่างๆ ให้พร้อม ทั้งเรื่องของพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ข้อมูลของผู้พักอาศัยนะครับ ไม่ว่าบ้านหลังนั้นจะมีเด็กหรือผู้สูงอายุก็ตามครับ ข้อ 3 นะครับ งบประมาณ งบประมาณเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยควบคุมในเรื่องของการออกแบบ เพราะว่าถ้าเจ้าของบ้านมีงบประมาณที่ตั้งไว้แล้ว สถาปนิกจะสามารถออกแบบแล้วก็ควบคุมให้อยู่ภายในงบประมาณที่เรากำหนด แล้วก็ช่วยไม่ให้บานปลายได้ครับ เมื่อมีแบบบ้านในฝัน และงบประมาณที่ตั้งไว้ในใจแล้ว ลองถือแบบบ้านนะครับเข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญของ SCG Home Solution ได้เลย แล้วการสร้างบ้านของคุณจะไม่ใช่เรื่องยาก No worry ได้เลยครับ